สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการจัดอันดับ ranking ของศึก ONE Championship นะครับหลังจากที่จบ ONE Fight Night ครั้งที่ สิบห้า ตะวันฉายเจอกับโจณัฐวุฒิไป ในเว็บไซต์ของ ONE Championship นะครับมีการจัดอันดับล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา มีทั้งว้าวมีทั้งอีหยังวะเหมือนเดิมครบรสชาติ ก่อนอื่นก็ขอทวนบทบัญญัติเรื่องการจัดอันดับของศึก ONE Championship ก่อนเลยนะว่าเขามีลายลักษณ์อักษรเขายึดถืออะไรไว้เขาบอกอะไรเราไว้ โดยศึก ONE เนี่ยเขาบอกว่าอันดับนักกีฬาเนี่ยจะถูกพิจารณาหลังจากจบการแข่งขันแต่ละรายการโดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการอิสระผู้ทรงคุณวุฒิจากสื่อกีฬาต่างๆและผู้สันทัดกรณีในวงการกีฬาระดับโลกคณะกรรมการจะพิจารณาจัดอันดับนักกีฬาตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดได้แก่ผลแพ้ชนะฟอร์มการแข่งขันและคุณภาพของการแข่งขันของนักกีฬา ซึ่ง ranking ล่าสุดนะครับหลายรุ่นมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าพวก เอ็ม เอ็ม เอ ที่ไม่มีคนไทยในรุ่น ที่ไม่น่าสนใจเนี่ยผมขอข้ามไปเลยนะเดี๋ยวจะขอเน้นๆเฉพาะที่มีคนไทยมีเอี่ยว มาเริ่มที่มวยไทยแบนตัมเวทก่อนนะครับจากสภาพเดิมก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะแชมป์โลกคือโจนาธานแฮกเกอร์ตี้รองอันดับหนึ่งคือน้องโอรองอันดับสองคือฟิลิเป้โลโบ รองอันดับสามเสมาเพชรแฟร์เทครองอันดับสี่รถเหล็กรองอันดับห้าเลียมแฮร์ริสันและจากการประกาศอันดับล่าสุดนะครับสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมามีความเปลี่ยนแปลงก็คือรองอันดับสี่อย่างรถเหล็กที่ไม่ได้มีการชกเป็นปีๆแล้วเนี่ยก็หลุดวงโคจรออกไปเรียบร้อยนะครับก็อาจจะมีการประกาศยืนยันเร็วๆนี้หรือเปล่าจากนักมวยหรือว่าศึก ONE Championship นะครับว่าเขาอาจจะแขวนนวมหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าตัวนั้นไปสอนมวยที่อีโวสิงคโปร์แล้วนะชีวิตความเป็นอยู่สบายรายได้ดีไม่ต้องมาชกมวยแล้วล่ะหรือมันอาจจะกลายเป็นเหตุผลที่ว่ารถเหล็กได้ทำการฟิวชั่นรวมร่างกับโค้ชนายสิบหมื่นไปเรียบร้อยโรงเรียนดราก้อนบอลแล้ว แล้วใน ranking ก่อนหน้านี้นะครับศึก ONE ให้เลียมแฮร์ริสันอยู่ในอันดับห้านะครับเลียมแฮร์ริสันอีเรียม อีเรียมเลียมแฮร์ริสันช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ชกเคลื่อนไหวนะฮะแต่ทว่าความปากแจ๋วปากแซบแล้วก็นิ้วเคลื่อนไหวตลอดนะ คือมีทั้งพูดให้สัมภาษณ์แล้วก็พิมพ์ยิกๆในโซเชียลเนี่ยมีแต่เรื่องแซ่บๆทั้งนั้นนะครับที่เลียมแฮร์ริสันพูดถึงเกี่ยวกับนักมวยไทยไม่ว่าจะเป็นรถถังซุปเปอร์เล็กแล้วก็คนอื่นๆสารพัดเรื่องเลยปากแซบแบบนี้นะครับเลียมแฮร์ริสันน่าจะไปจัดรายการคู่กับมดดำเลยไหมโดยล่าสุดนะครับเลียมแฮร์ริสันก็ถูกขยับจากอันดับห้าขึ้นมาอยู่อันดับสี่ครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วอันดับห้าที่โผล่มาใหม่ล่าสุดก็คือนิโคคาริโลจากสกอตแลนด์นะครับเจ้าของผลงานคว้าตั๋วขึ้นศึก ONE ใหญ่จากการเลือกศอกเลือกจิ้มใส่เมืองไทยพีเคแสนชัยจนน็อกไปนะครับใช้อาวุธแบบหนักแรงมันสมองครบเครื่องคว้าตั๋วจาก ONE ลุมพินีไปนะฮะรุ่นนี้มีหลายคนเลยนะเช่นแลมโบ้เล็กยอดภูผาแต่ถ้าว่าสองรายนี้จากไทยเนี่ยพ่ายแพ้ไปแบบเรียบร้อยนะแพ้น็อกด้วยจะมาใส่ชื่อเข้ามาอยู่ใน ranking เนี่ยมันก็ไกลอยู่ส่วนบางสันเสกสรรอีกคนนึงที่เข้ามาใน ONE ใหญ่เนี่ยก็อาจจะยังไม่ถึงเวลายังหาความชอบธรรมขึ้นมาในอันดับไม่ได้นะฮะคนที่เหมาะสมมาใน ranking ก็คือนิโคคาริโลมันก็โอเคอยู่ ต่อมามวยไทยเฟเธอร์เวทนะครับหลังจากศึกสายเลือดระหว่างตะวันฉายพีเคแสนชัยเจอกับโจณัฐวุฒิชกกันไปในแบบคิกบ็อกซิ่งจบไปล่าสุดการจัดอันดับในรอบนี้ของศึก ONE เนี่ยทำการช็อกโลกในเรื่องของการจัดอันดับอีกแล้วมันเหมือนกับคลิปในตอนที่ผมทำชื่อว่าแหกทุกกฎเกณฑ์อีหยังว่าเก้าแบบในศึก ONE Championship นะครับซึ่งนี่อาจจะเป็นแบบที่สิบที่โผล่มาใหม่เลยเดี๋ยวเอาไว้มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจะทำจัดอันดับแบบอีหยังวะนี่อีกนะครับเอามาเป็นตอนใหม่เลยเอาที่วันนี้ก่อนละกันนะเพราะว่าหลังจากที่ตะวันฉายชนะโจไปในแบบคิกบ็อกซิ่งหลังการชกนะครับโจณัฐวุฒิฟอร์มดีทุกคนก็เรียกร้องให้โจกลับมามีไฟท์ชกต่อเร็วๆหรือจะไปถึงขั้นที่ว่าให้โจได้แก้มือกับตะวันฉายได้ไหมโจนั้นไม่น่าจะแพ้ในสายตาแฟนมวยนะบางคนมองแบบนี้เยอะมากๆแล้วล่าสุดในรอบการจัดอันดับนี้เองนะครับในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเนี่ยสภาพเดิมรองอันดับหนึ่งก็คือซุปเปอร์บอลรองอันดับสองคือสิทธิชัยรองอันดับสามเจมี่วีโนรองอันดับสี่จามาลยูซุปอฟ รองอันดับห้านิคลาสลาเซน อันดับใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือจามาลยูซุปอฟจากรัสเซียรองอันดับสี่เนี่ยหลุดออกจากวงโคจรระบบสุริยะจักรวาลไปเรียบร้อยแล้วนะ กลายเป็นโจณัฐวุฒิที่แพ้คะแนนตะวันฉายในคิกบ็อกซิ่งนะครับได้มาในอันดับสี่ฝั่งกติกามวยไทยแทนโจแพ้คิกบ็อกซิ่งแต่มาได้อันดับสี่ที่มวยไทยทั้งที่ไม่เคยต่อยกติกานี้มาก่อนในศึก ONE Championship อีหยังว่าไหมล่ะ ถือเป็นการปูนบำเหน็จโจนะครับที่รับงานด่วนแล้วก็ผลงานดีแต่ปูนบำเหน็จนี้นะครับทั้งนักมวยแล้วก็แฟนมวยก็ต้องงงบ้างแหละ แต่ถึงอย่างไรเสียนะครับแบบนี้มันก็ดีอยู่นะมันเป็นการบ่งบอกว่าโจณัฐวุฒินั้นยังได้รับความสนใจจากศึก ONE Championship อยู่เดี๋ยวอาจจะมีคิวชกต่อแน่ๆนะครับเผลอๆจะเป็นเส้นทางที่ว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่โจชกศึก ONE Championship เนี่ย จะได้มีโอกาสชิงแชมป์ศึก ONE แต่อาจจะให้เป็นมวยไทยหรือเปล่านะครับมีโอกาสไปแก้มือกับตะวันฉายแบบชิงแชมป์มวยไทย story มันจะมาแบบนี้หรือเปล่านะ ซึ่งโจณัฐวุฒิอาจจะถนัดมวยไทยน้อยกว่าคิกบ็อกซิ่งในตอนนี้นะแล้วก็ตะวันฉายจะป้องกันแชมป์มวยไทยถ้าเกิดเจอกับโจณัฐวุฒิเนี่ยตะวันฉายชกมวยไทยถนัดกว่าคิกบ็อกซิ่งแน่ๆก็ถือว่าโจได้อย่างเสียอย่างนะที่แน่ๆเลยถ้าเกิดได้โอกาสก็ต้องคว้าไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดการวางหมากเกมนี้ของบรรดากุนซือศึก ONE Championship ที่ต้องการตอบแทนขุนพลขุนศึกอย่างโจณัฐวุฒิ ต้องการตอบแทนที่ไม่ใช่แบบเสร็จนาฆ่าโคถึกอะแต่นี่จะเป็นเสร็จศึกสถาปนาขุนพลนะครับก็เรียกได้ว่าสถาปนามาในรองอันดับสี่มวยไทยเลยอาจจะมีโอกาสได้ชิงแชมป์มวยไทยในอนาคตก็ได้ซึ่งถ้าเกิดมันมีสิทธิ์เป็นจริงในอนาคตเนี่ยแสดงว่าศึก ONE Championship เนี่ยก็อาจจะมีไฟท์กติกามวยไทยให้กับโจเนี่ยได้เคลื่อนไหวแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ หรืออาจจะไม่มีชกอุ่นเครื่องเลยก็ได้นะอาจจะจัดให้ชิงแม่งเลยก็ได้ถ้าเกิดมีเวลาเหมาะสมขึ้นมาเนี่ย ONE Championship สามารถจัดแบบนี้ได้นะใครจะทำไมล่ะเพราะว่าใน ranking ของ ONE Championship เนี่ยมันคือมิติลี้ลับนะมันเป็น black hole หลุมดำ มันคาดเดาอะไรไม่ได้นะครับไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในมันเป็นอะไรกันแน่ มันไม่มีสูตรอะไรตายตัวมาบอกเราได้ ส่วนการป้องกันแชมป์ของตะวันฉายในแบบมวยไทยกับซุปเปอร์บอนเนี่ยก็มีการกำหนดมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะล่าสุดเลย จะฟาดปากกันในวันที่ เก้า ธันวาคมนะครับในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ สิบเจ็ด ที่เวทีลุมพินี คู่นี้แฟนมวยเนี่ยก็ผ่านความรู้สึกต่างๆนานามาทุกรสชาติแล้วนะในการประกบกันในครั้งแรกนั่นแหละ แล้วผมก็เดาใจแฟนมวยได้เลยนะครับว่าครั้งนี้ก็ลุ้นแค่อย่างเดียวเลยคือ จะมีใครบาดเจ็บหรือว่าป่วยถอนตัวอีกไหมไม่มีใครอยากให้เป็นแบบนั้นนะมันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดที่มันจะเกิดขึ้นได้เสมอแหละ ไม่มีใครโทษนักมวยหรอกครับในการฝึกซ้อมเพราะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งเจอคนเก่งนะครับยิ่งเจอไฟท์สำคัญเนี่ยทุกคนก็จะซ้อมหนักมากยิ่งขึ้น มันก็มีโอกาสที่จะบาดเจ็บได้ ซึ่งทันทีที่ภาพใหม่นี้โปรโมทออกมาในโซเชียลเนี่ยพ่อเทพบุตรมวยแทนอย่างโจณัฐวุฒิเนี่ยก็อาจจะซ้อมไปพลางๆก่อนได้เลยนะอาจจะมีการกดรับออเดอร์ด่วนเหมือนครั้งที่ผ่านมาก็ได้คืออันนี้ขำๆสมมุติเล่นๆนะสมมุติว่าซุปเปอร์บอนเจ็บอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วศึก ONE Championship นะครับจับโจมาเสียบอีกรอบหนึ่งแต่จะให้เป็นการชิงแชมป์มวยไทยกับตะวันฉายไปเลยเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับอย่าลืมนะว่าเขาแต่งตั้งโจมาเป็นรองอันดับสี่แล้วในกติกามวยไทยแบบเนียนๆเลยอาจจะเตรียมตัวแบบให้มันสอดรับกับกรณีที่คาดไม่ถึงในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอีกได้อันนี้ผมอ่านใจแทนศึก ONE Championship เลยนะ หรือถ้าสมมุติกลายเป็นตะวันฉายบาดเจ็บบ้างล่ะแล้วก็ถอนตัวไปในครั้งที่จะถึงนี้นะครับจับโจณัฐวุฒิมาเจอกับซุปเปอร์บอนในแบบมวยไทยหรือว่าคิกบ็อกซิ่งก็ได้นะเพราะว่าสองคนเนี่ยโจณัฐวุฒิกับซุปเปอร์บอนเนี่ยยังไม่เคยเจอกันเอางี้เลยไหมล่ะถ้าเป็นแบบนี้นะครับแฟนๆก็พอจะให้อภัยได้อยู่นะถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุแบบนั้นขึ้นมาจริงๆมันก็คงมีกองเชียร์ตะวันฉายแล้วก็พร้อมที่จะแปรพักตร์มาเชียร์โจณัฐวุฒิสู้ซุปเปอร์บอนนั่นแหละหรือถ้าเกิดเอางี้แล้วกันนะเอาใหม่เลย จับโจณัฐวุฒินะครับเจอซุปเปอร์บอนชิงแชมป์มวยไทยเฉพาะกาลไปเลยไหมถ้าเกิดตะวันฉายบาดเจ็บเอาให้มันหลุดโลกไปเลยเพราะว่าของแปลกศึก ONE Championship ชอบอยู่แล้วนะครับแบบนี้ อันนี้แค่สมมุติขำๆนะที่จริงก็ไม่มีใครอยากจะให้นักมวยบาดเจ็บหรือว่าถอนตัวพลาดโอกาสกันหรอกผมกับแฟนมวยก็อยากดูตะวันฉายชกกับซุปเปอร์บอนนี่แหละครับ ส่วนคิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทนะครับอันดับมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับจากเดิมเป็นเปโตเซียนพิงค์อันดับสี่เนี่ยกับตะวันฉายเยลโล่อันดับห้าก็จะกลายมาเป็นตะวันฉายขึ้นมาอันดับสี่แทนนะส่วนเปโตเซียนก็ตกไปอันดับห้า จากอดีตสุดยอดโคตรมวยคิกบ็อกซิ่งนะครับพอแพ้ซุปเปอร์บอนไม่ได้ชกนานเป็นปีๆตอนนี้สถานะกลายเป็นดาวพลูโตไปแล้วนะคืออยู่สุดขอบระบบสุริยะจักรวาลแล้วว่าอยู่อันดับห้า แล้วก็ที่ผ่านมานี่นะครับมีกระแสข่าวพูดถึงนะครับว่าเปโตเซียนเนี่ยอาจจะมีไฟต์กลับมาเป็นการชกส่งท้ายก่อนที่จะแขวนนวมนะก็มารอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าแล้วเขาจะเจอกับใครในการปิดท้ายอาชีพ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะต้องเจอคนนี้เลยคนเดียวเท่านั้นจริงๆนะครับที่จะได้ทั้งกระแสในไทยและก็ต่างประเทศได้ความท้าทายต่างๆจากตัวเปโตเซียนแล้วก็คู่ชกคนนี้ด้วยในการที่จะวัดฝีมือกันเขาคนเดียวเท่านั้นนะครับที่จะสร้างมูลค่าปิดท้ายอาชีพชกมวยให้กับเปโตเซียนเป็นการส่งท้ายก่อนจะแขวนนวมเขาก็คือ ตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนั่นแหละ เหตุผลของผมไม่มีอะไรมากนะ ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะก็ตามถ้าสองคนนี้เจอกันในแบบคิกบ็อกซิ่งเนี่ย ผมคิดแค่ว่าตะวันฉายนั้นเขาจะได้โอกาสในการเรียนรู้กับระดับ World Class อีกคนหนึ่งของโลกใบนี้ เป็นโอกาสสุดท้ายก่อนที่เขาจะแขวนนวมไปอ่ะ ผมคิดแค่นี้แหละอยากให้เขาเจอกันจริงๆนะเป็นไฟต์ส่งท้ายของเปโตรเซียนในแบบคิกบ็อกซิ่ง สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ